ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดาย เหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า มันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ภาวนากับ ความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
ก็ ผิดหวังครับ ผิดหวังมาก เรามีโอกาสหลายจังหวะมาก ได้อย่างต่ำประมาณ 3-4 ประตู เขามีโอกาสจังหวะเดียว เขาได้ แต่เราได้ลูกเดียวก็เสมอ
พูดไม่ออกครับ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำดีที่สุดแล้วครับ ก็อยากจะทำแบบนี้ต่อไป ผมก็อยากยิงประตูให้ทีม ต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น ผมอยากชนะทุกแมตช์อยากยิงทุกแมตช์ พูดไม่ออกแค่นี้แหละครับ ครับ
นิดนึงครับเป็นไง
ก็หนึ่งแต้มสำหรับวันนี้ก็เหมือนการนับหนึ่งอย่างแท้จริงของ ทีมการท่าเรือไทย FC ก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่ มีความมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อแต้มแรกของเราตามเป้าที่เราวางไว้ในฐานะทีมเยือนอย่างน้อยต้องมีหนึ่งแต้ม แล้วก็แมตช์ในบ้านก็ไม่มีทางเลือก
ครับผมกับ จังหวะที่ปัญหาครับที่เชียงรายได้12 คนมีความคิดเห็น
ก็มันเป็นเรื่องของกรรมการกับแมตช์คอมมากกว่าในการ สื่อสารกันคือ ต้องมีสมาธิกับเกมมากกว่านี้ กรรมการที่4ก็คือไม่อยากให้มันผิดพลาด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะตอนนี้ก็ยิ่งโดนเพ่งเล็งอยู่ อาจจะทำให้สมาธิเขาวอกแวกนะแต่ว่าต่อไปน่าจะแม่น กฎกติกาให้มันมากกว่านี้
เกมนี้ มันก็มีความหมายสำหรับทีมการท่าเรือ เพราะว่า ทีมผมมันแพ้มา4นัด มันต้องการแต้ม1แต้ม3แต้มต้องเอาออกไปให้ได้สำหรับเกมนี้ที่ว่ามันแล้วก็ในส่วนตัวที่ ย้ายไปแล้วก็กลับมาเล่นที่นี่ก็ถือว่ายังมีความรู้สึกดีๆแฟนๆก็ ผมก็ยังต้อนรับยังเรียกยังจำได้ ก็ถือว่า ก็มีความสุขไปตอนที่ผมอยู่ที่นี่เล่นในที่นี่ คนที่นี่เป็นคนแฟนบอลที่น่ารัก ก็ หวังว่าก็ยังจำผมไปอย่าเพิ่งโห <laughs> อย่าเพิ่งด่าว่ามีแต่ก็ว่ายังรู้สึกดีกับที่นี่อยู่
Light shine in my way. I still keep walking on this way, 'cause I believe in destiny of life won't let me lose the way. With my dream as my best friend on this way, I will make it through even the end of the way. There's tiny of light, I still keep make it through. Without a light shine in my way, I still keep walking on this way, 'cause I believe in destiny of life won't let me lose the way. With my dream as my best friend on this way, I will make it through even the end of the day. There's tiny of light, I still keep make it through.